เอาละค่ะกลับเข้ามาค่ะสำหรับรายการเจาะลึกความสำเร็จนะคะสำหรับในช่วงนี้คุณผู้ชมนะคะเราก็ยังอยู่กับสาวสวยมากฝีมือในเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จท่านหนึ่งเลยคุณผู้ชมที่น่าอิจฉาแล้วก็น่ายกเป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกับเธอเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าที่แน่ๆคุณผู้ชมขาตอกย้ำก่อน วันนี้ใครที่ดูอยู่ผ่านทางหน้าจอคุณผู้ชมอย่ารอช้า ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเริ่มทำธุรกิจนี้อย่างไร หรือบางคนทำไปแล้วเกิดปัญหาท้อใจทุกข์ใจอยากจะมีวิธีการหรือกระบวนการในการทำธุรกิจวันนี้ค่ะเราเปิดโอกาสนะคะให้คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาได้ในขณะที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นะคะไม่ต้องรอให้เราพูดจบนะสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเบอร์จะขึ้นให้ทางด้านล่างหน้าจอค่ะที่หมายเลขศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้าโทรเข้ามาได้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มาพูดสดๆกับคุณเฟิร์สกันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันต่อเมื่อสักครู่นี้เบรกที่แล้วพูดถึงท่านอาจารย์ท่านหนึ่งใช่ไหมคะที่ไปเจอที่หลังรถ
ค่ะ หลังรถ Honda ซี อาร์วี
อ่า
ที่สถาบันพระจอมเกล้านะคะ
ค่ะทีนี้เราก็ไปแนะนำว่าอาจารย์อยากได้เงินเพิ่มไหมคะสัก สองถึงสามหมื่นแบบนี้แล้วท่านอาจารย์ว่ายังไงบ้างคะ
ไม่ไม่เชิงแบบนั้นคุณเอมเพราะว่าเขาเป็นผู้อาวุโสนะคะ
ค่ะ อ่าความรู้แน่นอนเลยนะ
แนะนำว่าเออ อ่ะถูกต้องค่ะ ก็คือ
ค่ะ
อ่า แนะนำแบบ อ่า ธรรมชาตินะคะ แบบเป็นกันเองว่า ถ้าวันนี้เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านอาจารย์สามารถลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ค่ะ
โดยไม่กระทบกับงานประจำรายได้เดิมเนี่ย
อืม
ท่านอาจารย์คิดว่าดีไหม
ค่ะ
นะคะ แล้วถ้า อ่า อาจารย์เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถเติมเต็มความคาดหวังของผู้คนค่ะ ให้มี อ่า คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
อาจารย์คิดว่าน่าสนใจไหม
ค่ะแล้วท่านอาจารย์บอกว่ายังไงคะ
อ่า อืมแล้วคุณทำธุรกิจอะไรล่ะ เราก็เลยฟักนามบัตรให้
อ่า
เราเป็นผู้นำบริษัท
ค่ะ
Joy and Coin นะคะ อยู่เชิงสะพานพระนั่งเกล้านี่เองจะสะดวกไหมคะ
อืม
ถ้าหนูขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ไปเยี่ยมเยียนบริษัท เดี๋ยวเผื่อเป็นโอกาสของท่านอาจารย์ที่จะสามารถช่วยเหลือผู้คนได้
ค่ะ
อ่า แล้วบังเอิญว่าจังหวะนั้นนะคะ คุณเอม ท่านอาจารย์เนี่ยเกษียณราชการอีกสี่ปี
ค่ะ โอ
กำลังจะหา
้
อ่า งาน
ธุรกิจรองรับพอดี
ถูกต้อง กำลังจะหางาน
ค่ะ
อ่า อดิเรกทำนะคะแล้วท่านก็ไปซื้อที่ไว้ที่จังหวัดเพชรบุรีลงมะขามไว้ท่านผู้ชมนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็รู้สึกธุรกิจที่ท่านกำลังทำหรือท่านไปทำสวนเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
มัน
มัน
ยากกว่ากับ
แล้วมันก็หนักนะ
ถูกต้องค่ะ ยากกว่าที่เรากำลังจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้ท่าน
ค่ะ
ท่านก็เลยตอบรับนะคะ ในวันรุ่งขึ้นท่านก็เลยมาที่สำนักงานใหญ่
อืม ค่ะ
พาไปดูที่โรงงานผลิตสมุนไพรยงเหิง พาไปที่บ้านของตัวพี่เฟิร์สเองนะคะท่านเห็นความมั่นคงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคนบางคนคุณเอมเราเพิ่งรู้จักกัน
อืม
ถ้าเรา อ่า สามารถสร้างความมั่นใจเขาได้
ค่ะ
ความน่าเชื่อถือบังเกิดขึ้นนะคะโอกาสที่จะ
อืม
เปิดใจรับหรือตอบรับทันที
อา ค่ะ
ก็เป็นไปได้สูงนะคะ
ทีนี้เชมก็ได้ฉายามาได้ยินมาว่าคุณเฟิร์สเนี่ยได้ได้รับฉายาเลยว่าชอบเข้าหาสำหรับคนที่แปลกหน้ากับการทำธุรกิจแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าบางคนคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นคนที่กลัวนะคะ กลัวคนที่แบบไม่รู้จัก เพราะบางคนก็จะบอกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับขายตรงหรือเครือข่ายอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ส่วนใหญ่ต้องเริ่มจากคนที่เรารู้จักก่อนโดยเฉพาะคนในครอบครัว
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่ทีนี้ในคนแปลกหน้ามีหลักการวิธีการยังไงอะคะ
มันมีที่มาที่ไปอะคุณเอมนะคะ
ค่ะ
ในช่วงนั้นนะคะ ท่านผู้ชมบังเอิญว่าตัว ตัวน้องเฟิร์สเองนะคะหรือตัวดิฉันเองเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนที่มีญาติน้อย
อืม
แล้วญาติแต่ละคนเนี่ยไม่ชอบเครือข่ายขายตรงเลยแม้แต่คนเดียว
ค่ะ อา
แล้วก็แอนตี้มากๆ
แสดงว่ายากกว่าเคสอื่นด้วย
มากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกมีความกดดันสูง
ค่ะ
พอเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทมา
อืม
แล้วก็ออกจากงานประจำมานะคะ
ค่ะ
หลายคนก็แอนตี้มาก ก็เลยเริ่มต้นที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองว่าถ้าเรามีสิ่งดีๆในชีวิตหรือมีธุรกิจดีๆ
อืม ค่ะ
ทำไมเราไม่กล้าแนะนำเขา
อืม
แล้วพอมาที่ธุรกิจจอยคอยอ่ะมันตอบสนองหรือตอบโจทย์ของเราได้เลยนะคะ
โจทย์ ค่ะ
ท่านผู้ชมก็เลยสามารถที่จะแนะนำทุกคนได้โดยที่ไม่เคอะไม่เขินนะคะ กล้าที่จะแนะนำสิ่งดีๆให้เขานะคะด้วยความที่บอกความเป็นจริงความสวยงามธุรกิจจอยคอยว่าเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะตอบรับ
อืม ค่ะ เหมือนกับที่เดินไปบอกท่านอาจารย์ท่านนี้แล้วตอนนี้เขาประสบความสำเร็จไปถึงไหนแล้วคะ
ถูกต้องค่ะมีหลายเคสมาก อ๋อ ก็พอดีท่านไม่จะทำประมาณสักเดือนหนึ่งนะคะ
หรือว่าเพิ่งเริ่ม อ๋อ
เดือนกว่าๆแล้วตอนนี้ท่านไปแข่งขันกีฬาแบดมินตัน ได้ข่าวว่าได้เหรียญทองด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเนี่ยหลังจากที่ออกมาจากอ่ากลับจากต่างประเทศก็วางแผนที่จะลุยงานกันนะคะตรงนี้
อืม <chuckles> ค่ะ อา นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ถือได้ว่าคุณผู้ชมอย่ารอช้านะ สำหรับใครนะคะที่บอกว่าตอนนี้ค่ะอยากเริ่มทำธุรกิจแล้ว แล้วประสบความสำเร็จนะคะ เหมือนที่คุณเฟิร์สทำได้ กดโทรมาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาร่วมปรึกษาพูดคุยกับเรานะคะ ที่หมายเลข ศูนย์สอง เก้าสองหนึ่ง แปดห้าเจ็ดห้า นะคะ เดี๋ยวให้คุณเฟิร์สพูดอีกสักครั้งหนึ่งว่าตอนนี้รายได้ต่อวันรายได้ต่อเดือนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะตัวดิฉันเองก็มีรายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาททุกวันค่ะ
ต่อวัน
ค่ะ เฉลี่ยแล้วคือไม่ต่ำกว่า
อืม
สองถึงสามหมื่น บาททุกวันรวมเงินเดือนประจำตำแหน่งด้วยเงินโบนัสพิเศษด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ประมาณเดือนละเลขเจ็ดหลักค่ะอ่า
นี่เลยนะคะ ตอบโจทย์ทุกอย่างคุณผู้ชมอยากมีรถได้รถ แล้วไม่ใช่รถธรรมดาด้วยนะ
ค่ะ
ยุโรปที่ไหนชอบจัดเลย
ค่ะ
นะคะ มีบ้านได้ไปเที่ยวต่างประเทศคุณผู้ชมถึง ห้าสิบ ประเทศเกือบจะทั่วโลกแล้ว
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ถามหน่อยค่ะว่าเมื่อเบรกที่แล้วบอกว่าที่เชมถามว่าคุณเฟิร์สขาประสบความสำเร็จได้ไปเที่ยวมีบ้านมีรถ มีเงินแบบนี้ แล้วทำไมถึงไม่หยุดบอกว่ามีเป้าหมายสูงสุด เป้าหมายสูงสุดคืออะไรอะคะ
ก็คืออยากที่จะนำสิ่งดีๆให้กับผู้คนจริงๆนะคะตราบเท่าที่มีลมหายใจอยู่อยากที่จะตอบสนองอ่าอ่าตอบแทนคุณของแผ่นดิน
อืม ค่ะ
อยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้คนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าในเรื่องของเอ่อรายได้นะคะที่มั่นคงอิสรภาพด้านการเงินและเวลานะคะ
ค่ะ อืม
หรือนอกเหนือจากนั้นนะคะในเรื่องของสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็อยากที่จะช่วยเหลือสังคมจริงๆนะคะแล้วก็เป้าหมายก็คืออยากที่จะนะคะให้ลูกหลานนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะอยากทำบุญทุกๆวันนะคะอยากเป็นตัวอย่างของสังคมไทยนะคะว่าเริ่มต้นจากไม่มีอะไรแต่สามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นี่เลยนะคะ คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสูงสุด เรายังมีลมหายใจเนาะ
อ๋อเราอยากช่วยเหลือใช่ค่ะ
ก็ทำไปเรื่อยๆ นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้มีสายแล้วใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามารับสายกับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
จ้า ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อตั้มครับ
คุณตั้มใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ จากจังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัดนครปฐมครับ
นครปฐม อ่ะ คุณตั้มขาได้ได้ได้ดูรายการตั้งแต่เริ่มแรกไหมคะ
ครับผม อ๋อได้ดูช่วงหลังๆของเบรกแรกครับผม
อืม
จังหวัดเดียวกันเลย <chuckles>
อ่าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ร่วมพูดคุยกับคุณเฟิร์สเลยละกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ อ่ะอยากจะถาม
ก็ก็คือคือว่าช่วงตอนนี้ก็ผมก็เพิ่งจะเรียนจบอะครับ ก็เพิ่งจะได้งานทำก็งานก็เงินเดือนไม่สูงเท่าไหร่ ทีนี้ผมอยากถามว่าถ้าผมเริ่มเนี่ยผมจะได้เงินประมาณเท่าไหร่
ถ้าเริ่ม
อ่าคุณ
ต่อต่อเดือนนะครับ
ค่ะ คุณตั้มเริ่มหรือยังคะขอประทานโทษนะคะ
ยังเลยครับยัง
ยังเลยนะคะก็มันอยู่ที่เป้าหมายของเราเราอยากจะได้เดือนละเท่าไหร่นะคะมันอยู่ที่ความขยันแล้วก็ในเรื่องของการวางแผนตั้งแต่ต้นนะคะก็ สามหมื่น ห้าหมื่น บาทเนี่ยภายในหกเดือนถึงหนึ่งปีเป็นไปได้ค่ะโดยไม่กระทบกับงานประจำรายได้เดิมอะค่ะนะคะ
ไม่กระทบเลยเหรอครับ
ไม่กระทบเลยนะคะ
แล้วเรา แล้วเราต้องหาลูกค้าหาอะไรอย่างนี้เวลามันจะไม่กระทบกับเวลางานเหรอครับ
อ๋อมันมีวิธีการวางแผนนะคะอนุญาตให้บอกเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวไหมคะ
อ่ะได้ค่ะ ดีขึ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ
นะคะคุณตั้มจดเบอร์มือถือไว้นะคะศูนย์ แปด เจ็ดนะคะ หก เจ็ด เก้า ห้า หก ห้า หกนะคะตรงนี้เดี๋ยวยังไงต้องมีการคุยนอกรอบนะคะว่าจะทำอย่างไรถ้าเวลากระชับเนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกได้ทุกอย่างแต่ให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตัวพี่เฟิร์สบอกไปเนี่ยคุณตั้มได้แน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะคุณ
ให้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 มีแรงใจหรือหรืออยากจะพูดไหมคะว่าเริ่มจุดไหนต้องแบบ
จุดเริ่มต้นนะคะคุณตั้มคืออ่าตอนนี้คุณตั้มทำงานเกี่ยวกับอะไรอยู่คะขอโทษนะคะที่บอกไม่มีเวลาค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็คือว่าตอนนี้ก็คืองานที่จบมาเนี่ยมันก็หายากครับช่วงนี้ผมก็เริ่มทำงานโรงงานก่อนนะครับเพราะว่าก็หาสมัครงานที่อื่นไปเรื่อยๆ
อืม
อ๋อ
แต่ตอนนี้พอดีได้ดูก็เลยลองโทรมาสอบสอบถามดูครับผม
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะคุณตั้มยังไม่ต้องอ่ากังวลในเรื่องของว่าเอ้ยจะทำได้หรือไม่ได้เอาเปิดใจก่อนว่าวันนี้คุณตั้มเปิดใจที่จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตถูกต้องไหมคะ
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณตั้มนะคะ อ่า ติดต่อนะคะ นอกเหนือจากตรงนี้ขอ ขออนุญาตขอเบอร์โทรคุณตั้มได้ไหมคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวยังไงจะให้
อืม
อ่า ติดต่อช่วงวันพรุ่งนี้แล้วกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรเข้าไปหาพี่เฟิร์สเองแล้ว
อา
โอเคได้ค่ะ
กันครับ
เดี๋ยวหลังจากรายการคุณตั้มโทรมาหาก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงคุยวิธีการเริ่มต้นให้
ครับ
แล้วก็ถ้าสะดวกนะคะ วันพุธนะคะ มีประชุมที่สาขาอ้อมน้อยตรง อ่า สามแยกอ้อมน้อยอะค่ะ เป็นสาขาของพี่เฟิร์สโดยตรงอะค่ะ
ค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งทุ่มตรงอะค่ะ
อืม โอเคไหมคะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เลยนะคะ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า บางคนบอกว่าอาจจะเห็นเคสคุณตั้มเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือว่าเรียนจบใหม่ๆ
ค่ะ
บางคนมีนะคะเคว้งคว้างนะไม่รู้ว่าจะไปเริ่มต้นงานตรงไหน
ใช่ค่ะ
บางทีไปเริ่มต้นแล้วมันหนักมาก
ค่ะ
แล้วก็รายได้ที่ได้รับมันไม่ตอบโจทย์กับ
ค่ะ
การเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
นะคะ เรามีเบอร์ของคุณเฟิร์สขึ้นมาแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ใครที่บอกว่าอยากเริ่มต้นธุรกิจไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่เฟิร์สนะคะ
ค่ะ
ช่วยฝากอะไรกับคุณผู้ชมที่แบบอยากจะบอกคุณผู้ชมเลย
เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ที่ เอ่อ กลุ่มวัยรุ่นนะคะ ที่กำลังศึกษาอยู่ หรือว่าศึกษาจบแล้ว แล้วก็กำลังหางานทำ หรือว่ามีงานทำอยู่แล้ว แต่ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ต้องการอิสรภาพด้านการเงินและเวลาที่มากขึ้นนะคะ หรือสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตัวเองเนี่ย ก็สามารถที่จะ เอ่อ เรียนรู้นะคะ ในธุรกิจ Joy and Coin แล้วสามารถเพิ่มรายได้อย่างแท้จริงนะคะ สามหมื่น ห้าหมื่น บาทต่อเดือนภายใน หก เดือนถึง หนึ่ง ปี มันเป็นไปได้จริงๆนะคะ โดยไม่กระทบกับงานประจำรายได้เดิม แล้วตอนนี้นะคะ ตัวดิฉันเองก็กำลังเอากลุ่มวัยรุ่นแล้วนักศึกษาที่กำลังจบนะคะ แล้วก็หลังจากจบการศึกษาแล้วไม่ว่าจะทำงานประจำนะคะ อายุประมาณ ยี่สิบห้า ถึง อ่า สี่สิบ ปีตรงนี้
ค่ะ
กำลังที่จะ อ่า ทำโปรเจกต์ใหญ่กันนะคะที่จะ
อืม
อ่าสร้างคุณภาพชีวิตให้กับคนเหล่านี้นะคะ ได้มีโอกาสที่มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็อยากเป็นแรงบันดาลใจกำลังใจให้กับน้องๆที่เพิ่งจบแล้วกำลังหางานอยู่นะคะให้มองธุรกิจ
อืม
Joy and Coin เป็นงานหรือเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งได้เลยนะคะตรงนี้สามารถตอบสนองความต้องการของท่านได้จริงๆค่ะ
ค่ะ อืม นะคะ คุณผู้ชมคะจดเบอร์ไว้นะคะ ถ่ายรูปเอาไว้เลยก็ได้นะคะสำหรับเบอร์ของคุณเฟิร์สนะคะที่สามารถ
ค่ะยินดีเป็นพี่เลี้ยงค่ะ
อ่าโทรเป็นตัวต่อตัวได้เลยนะคะ ไปสอบถามอย่างใครที่จะเพิ่งเริ่มทำธุรกิจ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากจุดไหน โทรไปถามได้เลยว่า
ค่ะ
พี่เฟิร์สถ้าจะทำเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมยังไงเริ่มอะไรยังไงคุณผู้ชมนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะดูแลตั้งแต่ขั้นตอนแรก
ใช่ค่ะ
แล้วก็รับประกันด้วยอย่างที่พี่เฟิร์สทำได้คุณผู้ชมรายได้ต่อวัน สองถึงสามหมื่น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ต่อเดือนรายได้เจ็ดหลักไปเที่ยวต่างประเทศมีรถมีบ้านคุณผู้ชมมีทุกอย่างด้วยกับธุรกิจ
ค่ะ
Joy and Coin
ค่ะ
ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน
ค่ะ ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ คุณเอมแล้วก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านน่ะ
ค่ะ
เอ่อ นะคะ
มีแรงกำลังใจนะ
มีแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็
ค่ะ
อ่า ได้ ได้เรียนรู้ศึกษาธุรกิจ Joy and Coin สัก อ่า ครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะ
ค่ะเปิดใจ
เปิดใจนะคะ
อื
เขาบอกว่าโอกาสดีๆไม่ได้มาหาเราบ่อยครั้ง
ม
ความโชคร้ายไม่ได้มาหาเราครั้งเดียวนะคะ ตัวดิฉันเองก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับคนทางบ้านนะคะ
ค่ะ
ให้ อ่า มีพลังชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยธุรกิจ Joy and Coin โอกาสดีๆแห่งชีวิตค่ะ
ค่ะ เอาล่ะ
ค่ะ
จดเบอร์ไว้ก่อนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด เก้า ห้า หก ห้า หก เป็นเบอร์ส่วนตัวของพี่เฟิร์สเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมนะคะ ก็ติดตามดูรายการเจาะลึกความสำเร็จได้คุณผู้ชมนะคะ ทางช่อง พี เอส ไอ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ หรือทางช่องนี่เลยค่ะ จี เอ็ม เอ็ม แซด นะคะ สองร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ก็สดค่ะทุกวันอังคารค่ะ ตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่งจนถึง สามทุ่มแบบนี้นะคะ ส่วนวันศุกร์ค่ะ ก็ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงนะคะ จนถึงเที่ยงครึ่ง ก็สามารถติดตามได้ค่ะ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท JCTV ไทย ดอท คอม นะคะ ก็สามารถติดตามดูได้นะคะ เราก็จะมีผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับความประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจ Joy and Coin เหมือนกับที่พี่เฟิร์สทำได้ในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะ พี่เฟิร์สมากๆเลย ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเร็วมากๆค่ะ เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ใครที่อยากติดตามนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอเจอกันได้ใหม่ค่ะในวันศุกร์นะคะ ที่คือต้องบอกว่าเรื่องราวต่างๆ คุณผู้ชมบางคนบอกว่าดูแล้วอยากดูอีกอยากเรียนรู้วิธีการดำเนินธุรกิจวันศุกร์เรามีนัดกันนะคะ เวลาเที่ยงจนถึงเที่ยงครึ่งนะคะ แต่สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พี่เฟิร์นแล้วก็เชฟต้องลากันไปแล้วค่ะ พบเจอกันได้ใหม่วันศุกร์เที่ยงตรงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ